แล้วถ้าเราที่เราเคยได้ยินกันว่าไกล่เกลี่ย
ไกล่เกลี่ยเนี่ยเกิดขึ้นได้ในทุกชั้นเลย ยังไม่ถึงชั้นตำรวจเราก็ไกล่เกลี่ยกันเองได้
อ่าฮะ อ่า
สมมติว่าหนูกู้ยืมพี่เชน
อืม
ขอไกล่เกลี่ยหน่อยก็คือการที่ขอประนีประนอมขอทำสัญญาหน่อย
อืม อ่า อ่า
แต่ แล้วก็ไกล่เกลี่ยในชั้นตำรวจรวมถึงไกล่เกลี่ยในชั้นศาล
อ่า
แต่ไกล่เกลี่ยในชั้นตำรวจกับชั้นศาลเนี่ยเราจะมีศัพท์ที่เรียกว่ามันเป็นการไกล่เกลี่ยแบบหาข้อยุติเพื่อความสงบและเป็นความลับ
อ่า อืม
เพราะว่าเอาถ้าในชั้นศาลเราจะใช้คนกลาง
อือฮึ
บุคคลที่3ที่ไม่ใช่ศาล
อ่า
เป็นใครเป็นอาสาหรือเป็นใครมานั่งปุ๊บอาจจะเชี่ยวชาญในเรื่องนี้สมัครมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยของศาล
อืม
แล้วก็มานั่งเป็นตัวกลางซึ่งเขาแน่นอนว่าเขาจะไม่รู้จักเราทั้งสองฝ่าย
อ่า
แล้วก็ไกล่เกลี่ยกัน
ก็คือประนีประนอมยอมความแล้วก็เหมือน
ใช่
ทำข้อตกลงหรือสัญญาเพื่อแบบให้เรื่องนี้มันจบโดยที่ไม่ต้องไปถึง
ใช่ ใช่ ใช่
ชั้นต่อต่อไป
ใช่
โอเค
ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนพิจารณาต่อไป
อืม
เราไม่มีทนายเราไกล่เกลี่ยได้ไหมได้เราก็บอกผ่านคนกลางสมมติอยู่ในชั้นไกล่เกลี่ยเนี่ยคดีแพ่งมันจะมาอยู่ในชั้นไกล่เกลี่ยเนี่ยนัดแรก
อืม
เพราะฉะนั้นก็บอกกับคนกลางก็ได้อธิบายเขารับฟังทุกอย่าง
อืมเพราะฉะนั้น ไม่มีทนายก็ไกล่เกลี่ยได้หรือก็เข้าสู่กระบวนการกฎหมายได้
ใช่คืออยากให้ไปใช้เพราะว่าบางทีเราไม่ไปยิ่งเป็นคดีแพ่งอย่างเงี้ยเราคิดว่าไม่ไปก็ได้
อ่า อืม
พอสุดท้ายมีคำพิพากษาออกมาเขาบังคับคดีเรามา
อืม
เราก็โดนอยู่ดี
ก็กลายเป็นเสียสิทธิ์แทนที่จะได้เขาเรียก
ใช่ แทนที่จะได้แบบเผื่อเรามีจ่ายใช่
ได้แก้ต่างใช่ไหมได้แก้ต่างได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองในฐานะ จำเลยหรือว่าในฐานะโจทก์หรืออะไรก็ตามแต่ก็คือเป็นการใช้สิทธิ์
ใช่ ใช่
อืม
อยากให้ไปก่อนอย่าเพิ่งกลัวหมายศาล
อืม อืม
จะแม๊ส